พิ่นสอบถามเขามาว่า ในกรณีที่ได้รับหมายศาล บนหัวหมายนั้นถ้าว่า ปิดไม่มีผู้รับหมายทำการปิดหมายโดยชอบเพิ่นว่าจังซี่
อ่าถ้าในกรณีนี้แปลว่าจำเลยบ่ได้รับหมายด้วยตนเอง จะบ่ได้สิบห้ามื้อได้ไหมเนาะ
อืม สิบห้ามื้อนี่คือรับหมายด้วยตัวเอง
แม่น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 สิบห้ามื้อรับหมายด้วยตนเองแต่ถ้าเป็นกรณีปิดหมายในหัวมันสิปั๊มสีแดงๆ
อ๋อ เออ อ๋อ
ส่วนใหญ่จะปั๊มสีแดงเนี่ย
อ๋อ
สงสัยบ่
สงสัยครับ
เออเพราะว่าสีแดงมันเห็นชัด
งง
<laughs> มันก็ว่าปั๊มสีเขียวสีชมพูมา <laughs> ในกรณีปิดหมายนี่แปลว่า
โอ้ยเนาะเออ ครับ
จำเลยบ่ได้รับหมายโดยตนเองนะบ่มีผู้รับหมายไปแทนโดยชอบ
ครับ
ครับกรณีนี้กฎหมายเป็นบอกว่าอ่าจำเลยต้องยื่นข้อต่อสู้ก็คือคำให้การภายในอ่าสามสิบมื้อนับจากวันปิดหมายครับ
อ๋อ ยื่นออกไปอีกสิบห้ามื้อรวมแล้วเป็นสามสิบมื้อ
ใช่ยื่นไปสิบห้า ถูกต้องครับ
ถ้ารับหมายด้วยตัวเองต้องยื่นคำให้การภายในสิบห้ามื้อ
ถูกต้อง
โอ้